สวัสดีครับ วันนี้เด็กดูบอลขอนำเสนอคลิยัน เอ็มบัปเป้ชายผู้จะเล่นต่อในสโมสรเดิมให้จนจบสัญญาและจะย้ายฟรีสิ่งนี้สโมสรณปัจจุบันจะยอมเขาหรือไม่ณปัจจุบันสโมสรเขากำลัง pre-season อยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นและมีข่าวว่าได้ถูกตัดชื่อคลิยัน เอ็มบัปเป้ออกไปเรียบร้อยแล้ว แรงกระตุ้นสิ่งใดที่ทำให้คลิยัน เอ็มบัปเป้ต้องทำแบบนั้นเออร์ลิง เบลฮาแลนด์หรือไม่นะครับนักเตะพรสวรรค์สูงที่เป็นคู่กันกับการที่จะชิงบัลลงดอร์ต่อจากนี้อีก10ปี เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นกับเอ็มบัปเป้ในตอนนี้อาจจะทำให้เราได้เห็นสัญญาแบบใหม่รูปแบบการครอบคลุมสัญญาใหม่ๆเหมือนที่เคยเกิดขึ้นกับเนย์มาร์และกฎบอสแมน เรามาดูกันว่าในปีนี้คลิยัน เอ็มบัปเป้จะเปิดฤดูกาลนัดแรกกับทีมใด